โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม ArkMobile อีกเช่นเคย เดี๋ยววันนี้ผมจะไปจับสไปโนกัน โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่แถวริมแม่น้ำแล้วนะ มันชอบมาเกิดแถวนี้แหละไอ้สไปโนเนี่ย นั่นไง ไอ้สไปโน โอ้มีทีเล็กด้วย ไหนเลเวลอะไรดูสิ เลเวล70เลือด 2,000 โอ้เลเวลเยอะเว้ย จับนานแน่นอน แต่ ขอหาตัวอื่นก่อนแล้วกัน ไม่ค่อยชอบสีไอตัวเมื่อกี้ ตัวอื่นไหมสีสวยๆหน่อย เป็นน้ำหนักแล้วกันไอ้นก แล้วก็ speed มีไหมเอ่ยแถวนี้ นี่ไงนี่ไง เฮ้ยสีสวยว่ะตัวนี้ เลเวล70เลือด 1,500 โอ้เลือดน้อยนะ แต่สีสวย เดี๋ยวจับตัวนี้แหละ เดี๋ยวเอาไงดี ล่อนไปไหนดี เดี๋ยวไปตีล่อนก่อนแล้วกัน หวัดดีพี่หวัดดีทักทายกันหน่อยตามผมมาเลยพี่ตามผมมาเลย มาตามมา ตามมาเลยพี่แหมพี่ไปหาเรื่องปลาทำไมเนี่ย อันตรพานอีกแล้วนะพี่นี่ เดี๋ยวผมหาที่จอดนกไว้ก่อนดีกว่านะแล้วลงไปยิงมันดีกว่า จอดไกลๆหน่อยกลัวมันตามมาถึง เดี๋ยวนกโดนกัดตาย เดี๋ยววางเตียงนอนไว้ด้วยแล้วกันกันตาย โอเค เดี๋ยวจะใช้เป็นธนูยิงนะเพราะว่าธนูนี้มัน แรงกว่า มัน damage แรงกว่า crossbow ผม เล็งเล็งเล็งสวยๆยิง โดนไหม โดนไงแม่นอย่างกับจับวาง มาเลยพี่มาเลยมาเลย อะไรพี่กัดไม่ถึงละสิกัดไม่ถึงอุ้ยไม่โดนว่ะ <laughs> ไม่กัดถึงด้วย ว่าจะกัดไม่ถึง อ้าวติดหินติดหินขอยิงฟรีหน่อยนะพี่ติดหินอย่างนี้ ขอยิงฟรีหน่อยนะพี่ อ้าววิ่งไปไหนแล้วพี่ อ้าวติดละสิติดละสิ ติดละสิ อ้าววิ่งไปแล้ว ยังไงยังไง อุ้ยอยู่นิ่งหน่อยพี่เล็งไม่โดน ไปนู่นแล้วตามตามตาม อยู่นิ่งหน่อยนะพี่ผมเล็งไม่โดน อย่างนั้นเลยโดนไปหนึ่ง วิ่งไปไหนอีกแล้ว อะไรพี่ ขอยิงหน่อยพี่อย่าวิ่งหนีผมสิพี่ ไงละโอ้โหวิ่งเข้าป่าแล้วโอ้โหวิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่แต่ทำไมวิ่งเร็วจัง โอ้ยผมตามไม่ทันแน่เลย เดี๋ยวไป เอานกมาก่อนแล้วกัน ไป อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนแล้ว อยู่นั่นอยู่นั่น เดี๋ยวหาที่จอดนกก่อนจอดใกล้ๆไว้ได้เดี๋ยวนกโดนกัดตาย โอเคตรงนี้เลยเฮ้ยไอ้คาโน่ โอ้ยคาโน่มันตีตายเดี๋ยวย้ายนกดีกว่า ยังไงพี่ยังไง พี่วิ่งมาใกล้ๆมา ผมจะได้ยิงง่ายๆ เดี๋ยวจะจอดไว้ตรงนี้ดีกว่านะ มันน่าจะขึ้นไม่ได้หรอก โอเคเอาไปไหนอีก วิ่งหนีอีกแล้วโอ้โห หาแน่นอนครับวันนี้ มันไม่ค่อยอยู่นิ่งๆให้ยิงด้วยสิ มันวิ่งไปวิ่งมาไปหาตีตัวอื่นมั่วตลอดเลย เหมือนในทีเล็กเลย พี่ขอยิงหน่อยพี่ นี่โดนไหมเนี่ยโดนอยู่ อยู่นิ่งๆหน่อยพี่ผมยิงไม่โดน โห ยิงบนเนินเขานี่แหละปลอดภัย ปลอดภัยสุดๆแล้ว อยู่นิ่งหน่อยครับยิงไม่โดนครับ วิ่งไปไหนเองเนี่ย โอเค อ้าวไปไหนละ เอ้ยไอ้วีโลมาตีนกผมอีกโถ่เอ้ย ไอ้ไปไหนละสไปโนที่ผมยิง นี่ไงนี่ไง แหมวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย ไล่ยากจริงๆเลย โอ้สองตัวด้วยอย่ามากวนนะไอตัวดำ แค่ตัวเดียวก็ลำบากแล้ว อยู่นิ่งหน่อยพี่ผมจะได้ยิง พี่วิ่งไปไหนอีก อย่า <laughs> มันไม่อยู่เฉยๆผมยิงเลย เปลี่ยนเป็นคอสโบดีกว่านะเพราะว่า ธนูมันแรงก็จริงอะแต่ว่ามันง้างนานไปหน่อย เอาคอสโบหน้าไม้ยิงดีกว่า น่าจะเร็วกว่านะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่อ้าวชักกระตุกมีชักกระตุกด้วย วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวนมามามาเฮ้ยมันไม่กัดผมอะ มันไม่กัดผมแสดงว่าใกล้สลบแล้ว โอเค น่าจะใกล้ได้แล้วแหละ โอเค โอ้โหเลือด เหลือ200แล้วนะเนี่ย <laughs> ตายก่อนไหมเนี่ย ไปไหนพี่ไปไหนพี่ โอ้โหมีซิกแซกด้วยมีวิ่งซิกแซกด้วยโอ้โห มันวิ่งเร็วมากเลยนะไอ้สไปโนเนี่ยอยู่นิ่งๆหน่อยพี่โอ้โหวิ่งไปไหนเองนะ เดี๋ยวนะกระสุนหมดครับก่อน ครับมาครับมาเฮ้ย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 อะไรอีก <laughs> ใครมาตีผม คุณอย่ามายุ่งกับผมครับผมไม่ว่างจะยุ่งกับคุณถอยไปถอยไปใครบ้างเนี่ยโอ้ไอ้แมลงไอ้ปีโลไม่ยุ่งครับยังไม่ว่างยุ่งครับ หาสไปโนก่อนครับ อยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนแล้วอ่ะ อ๋อนี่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  หลบหลบ หลบหลังไม้ มาหลบหลังต้นไม้นี่เอง พี่ทำไมพี่ผิวจังพี่ ผิวจริงๆเลย โอ้ แป๊บเดียววิ่งไปนู่นแหละ อ้าวอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ้าวหาย โอ้โหคาดสายตาแป๊บเดียวหายเลย อยู่ไหนอะ มันวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย หาไม่เจอครับอยู่ไหนครับ อ๋อนั่นไงหางเฮ้ยคาโน่ อย่ามายุ่งนะไอ้คาโน่ พี่อยู่เฉยๆหน่อยพี่ เอาไล่กันทั้งวันนี่แหละ <laughs> ไล่จนกว่าจะจับได้ ตามมาขนาดนี้แหละต้องตามให้สุด ขอยิงหน่อยพี่ขอยิงหน่อย อยู่นิ่งๆหน่อยพี่ผมยิงไม่โดน เฮ้ยเฮ้ย เอาติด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 แล้วก็หลุดติดแล้วก็หลุด โอ้โห เล็งไม่โดนเลยมันขยับตลอดเลย เดี๋ยวกระสุนหมดต้องค้าเพิ่มเลย อยู่เฉยๆหน่อยครับ ผมยิงไม่โดนครับ ติดหินไปนี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละแหมหลุดอีกแล้วไปไหนละโอ้โหนั่น นี่ โอ้โหต้นไม้พังหมดแล้ว เรียบร้อยแหม กว่าจะสลบ โอ้โห ลำบากเหมือนกันนะเนี่ยเวลามันใกล้สลบเนี่ยมันวิ่งหนีวนมั่วไปหมดเลย แหมกว่าจะจับได้ ดื้อจริงๆนะเราเนี่ย เดี๋ยวหยอดไอ้ยาสลบให้ก่อน ไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะอันนี้ไอ้เนื้อแมงกะพรุนนะ ค่าสลบมัน น่าจะดีกว่าไอ้ยาสลบนะ มันน่าจะดีกว่าไอ้นาโคติกถ้าจำไม่ผิด นั่นแหละใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวกลับไปเอานกก่อน นกยังอยู่ดีไหมเนี่ย นกอยู่ไหน ลูกพ่ออยู่ไหนลูก ทางนี้หรือเปล่าน่าจะทางนี้แหละ อยู่ตรงไหนเนี่ย ลืมผมลืม ตรงไหนวะ อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว โอเคไม่มีใครมาตียังอยู่ดี ไปหาสไปโนกันเลยอย่าเพิ่งตื่นนะ คงไม่ตื่นหรอกหยอดยาไปขนาดนั้นเลย ถ้าตื่นแล้วก็เกิน โอเค เดี๋ยววางเป็นไอ้นี่ไปก่อนนะกำแพงหนาม เพราะว่า กลัวมีตัวอะไรมาตีมันไง เรื่องมันยิ่งเหลือน้อยอยู่ด้วย วางกันไว้ก่อนกลัวไอ้สไปดวงตัวนี้ตาย เดี๋ยววางอ้อมตัวเลย เน้นชัวร์เน้นชัวร์ เอาให้ชัวร์ว่าจะไม่มีตัวอะไรมาตีลูกของผม อึ๊บอึ๊บเฮ้ยวางไม่ได้ตรงนี้ หาเหลี่ยมก่อน โอเคประมาณนี้ ตรงนี้อีก ประมาณนี้ แล้วก็ข้างบนข้างบนอีกไหม เดี๋ยวหาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมก่อน ตรงนี้แหละตรงนี้ โอเค โอเคประมาณนี้ อุ้ยติดไม้ เดี๋ยวเนื้อใส่ให้เลย เอาเนื้อไปกินนะลูก ขึ้นเร็วไหมเนี่ย โอ้โห โหลดช้าเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย taming การจับเด้งช้าเหมือนกันเนี่ย ไก่จะได้แล้ว อีกนิดเดียว อึบอึบ โอเค แหมกว่าจะจับได้ นานมาก นานกว่าทีเล็กอีก เวลมันเยอะด้วยแหละ ก็ได้มาแล้วนะครับสไปโนเวล103โอเค เดี๋ยวเก็บไอ้รั้วน้ำนี่ออกก่อนนะ ไม่ใช่อะไรดอกผมเสียดายไม้ เก็บไปเก็บไปเก็บไปให้หมด แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่ง โอเค ได้มาสักที Follow me follow me ไปกลับบ้านกันลูก โอ้ยนกหนัก นกหนักเอาหินออกก่อน โอเค กลับบ้านกันเลยมาลูกตามมา ตามมาเร็ว โอ้ไวเลยเนี่ยไอ้สไปโนตัวนี้ โอ้ลงน้ำนี่ยิ่งไวเลย จับสไปโนมันก็ดีอย่างหนึ่งนะมันเร็วทั้งบนบกและในน้ำเลย ยิ่งในน้ำนี่ยิ่งเร็วเลย น่าจะใช่ มาตามพ่อมาลูก เราจะเดินทัวร์เกาะกัน โอ้บ้านเก่าผม กระท่อมยังอยู่ ไม่ได้อยู่แล้วสิทิ้งร้างไว้นานแล้ว ตามมาลูกตามพ่อมาลูก โอ้โหอยู่นี่แหมนึกว่าไปไหนตอนแรก แหมว่ายน้ำซะเร็วเลย มาเร็วลูกมา ใกล้จะถึงบ้านเราแล้ว มา แหมสีสวยจริงๆผมชอบสีนี้นะ สีเขียวมันไงล่ะมันจางๆมันรู้สึกจางๆไป เพราะว่าสีส้มนี่แหละสวยนะไอ้สไปโนเนี่ย สำหรับผมนะ เลเวลอะไรเราไม่ค่อยเกี่ยวครับเราเน้นสวยงามไว้ก่อนอันดับแรก เฉพาะบางตัวนะ แต่บางตัวก็ต้องเน้นเลเวลจริงๆ มาเร็วลูกมาเร็ว แล้วสไปโนมันวิ่งมันติดหินด้วยไง ถ้าเป็นทีเล็กหินแค่นี้มันก็ วิ่งไม่ผ่านแล้วนะมันก็ติดอยู่อย่างนั้น แต่สไปโนมันวิ่งข้ามหินได้ไง โอเค ถึงบ้านเราแล้ว มาถึงบ้านสักที แหมได้มาแล้วสองสุดยอดนักล่า ทีเล็กและสไปโน Stop stop เรามียามเฝ้าบ้าน2ตัวแล้ว2ตัวสุดโหด เนี่ยจอดนกไว้นี่กัน ขอไปดูสไปโนก่อน โอ้ทีเล็กไข่ด้วย เอาไข่มา ไข่นี่ก็เอาไว้ไปทำอาหารสัตว์ได้นะ สไปโน นี่ดูสิมันนานมันคราฟได้ยัง น่าจะยังไม่ได้นะ ยังไม่ได้แหละ น่าจะต้องเวลประมาณ72 72 73 หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิด พอๆกับทีเล็กอะถึงจะคราฟได้ เลเวล ดูซิ damage 279 โอ้ก็แรงอยู่นะ damage ไงทีเล็กล่ะ ทีเล็ก damage เท่าไหร่ ทีเล็ก damage 242 เฮ้ยใกล้เคียงสไปโนอยู่นะเนี่ย ถ้ามันเลเวลเท่าสไปโน damage น่าจะแรงกว่านะ โอเคก็จับมาได้แล้วนะครับสำหรับสไปโน ก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ